สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับปูค่ะ แล้วก็ gopuu ค่ะ gopuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้เราเพิ่งจะออกมาจากนวนาแคมป์กราวนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ และเรากำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ ที่ลุงไก่แคมปิ้งค่ะ อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยตรงนี้เหมือนกัน ห่างกันไม่ไกลค่ะประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นนะคะ จากนวนาไปลุงไก่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 5 นาทีค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ปูขอเดินทางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลุงไก่แคมปิ้งค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ปูมาอยู่ที่ลุงไก่แคมปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดินเลือกลานอยู่นะคะ ลานเขาก็เป็นลานขนาดกลาง แต่จริงๆก็กว้างเหมือนกันนะ มีหลายจุดอยู่ มีติดริมน้ำด้วย แล้วเขาก็เหมือนจะมีบ้านพักด้วยนะ เหมือนจะเป็นลาน เขาเรียกว่าอะไรอะ โดม กระโจมโดมบ้านพักอะไรแนวๆเนี้ย something นะคะ เขาก็จะมีจุดที่ร่มรื่นมากๆกับจุดที่มีแดดส่องนะคะ ตอนนี้ปูก็เดินเลือกลานอยู่นะคะ ก็คิดว่าเราน่าจะได้ตรงนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงของกันแล้วนะไปค่ะ ไปขนของกันดีกว่า วันนี้ปูเลือกที่จะนอนเต็นท์พื้นค่ะ เกาะเหมือนเดิมค่ะ ใช้ตัว One Thai Deep Rock Shield ตัวนี้นะคะ แล้วก็ มี inner กางเป็นมุ้งข้างในค่ะ จัดเต็นท์แบบนี้ จริงๆตรงส่วนที่ปูกางนี่เขาไว้สำหรับจอดรถคาร์แคมป์ได้นะคะ เพราะว่าข้างๆปูนี่ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งมา แล้วเขาก็ทำเป็น รถคาร์แคมป์นอนกัน เอ้ยมันก็สะดวกนี่นะ แต่ วันนี้ปูว่าปูสะดวกแบบนี้อะค่ะ ตอนนี้ปูก็ จัดเต็นท์ของปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะหวายหิวข้าวแล้วนะคะ ก็ว่าจะทำกับข้าวกินซะหน่อยค่ะ วันนี้หิวข้าวแล้วเมื่อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เก็บ เต็นท์ อาบน้ำเสร็จก็ออกมาที่นี่ก็กะว่าจะมากินข้าวที่นี่เลยก็คือเช้ากับกลางวันค่ะรวบยอดมื้อเดียว วันที่ลุงไก่แคมปิ้งนะคะ ก็ อากาศก็ทั่วไปอะค่ะ คือมือเหมือนอากาศเมืองไทยธรรมดาค่ะ กลางวันก็มีร้อนๆบ้างนะคะ แต่โชคดีที่ว่าปูได้อยู่ใต้ร่มไม้ยังพอมีเงาร่มไม้อะให้เราแบบว่าได้อาศัยบ้างนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นคลอง ใช่ไหมเขาเรียกคลองหรือเปล่า คลองเล็กๆอะค่ะ ลานที่นี่ก็กว้างอยู่นะคะ ก็คือว่าจะติดกับ คลองติดกับน้ำเลยอะค่ะ เน้นร่มไม้แต่ว่าจุดที่ปูอยู่ก็อาจจะไกลห้องน้ำนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้วันธรรมดา ถามว่ามีคนไหมก็มีคนนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ วันนี้ที่ปูมากลางวันธรรมดาค่ะ ก็ มีอยู่หลายคนเลยนะคะ มีอยู่ประมาณ 5-6 เต็นท์ได้ ก็ถือว่าดีค่ะ เป็นเพื่อนกันดีกว่าเหมาลานคนเดียว เหมาลานมาหลายรอบแล้วก็ จริงๆ ถ้าให้เหมาลานกับมีคนบ้างปูชอบแบบมีคนบ้างนะจริงๆ เพราะอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนอยู่ที่ในลาน ที่นี่ดีนะคะ ดีอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าน้ำแข็งฟรีค่ะ ตักน้ำแข็งได้ฟรี ปูเห็นเขาจะมีเบอร์ป้ายร้านอาหารข้างนอกนะคะ เขาน่าจะ third party กัน ก็คือว่ามีหมูกระทะ แล้วก็มีอาหารตามสั่ง มีปิ้งย่างด้วยนะ ที่ปูเห็นก็คือแบบเขาจะมีป้ายแล้วก็ ติด เบอร์โทรไว้ให้ เราก็โทรไปสั่งอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะเอาเข้ามาส่งให้ที่ร้าน อันนี้ดีนะ แล้วก็สัญญาณนะคะ สัญญาณโทรศัพท์ ปูใช้ค่ายสีฟ้านะคะ มันขึ้น 3G มันก็อ่อนแอไปนะคะ แต่ที่นี่มี Wi-Fi ให้ทั่วลานเลย ไม่ต้องกลัว Wi-Fi ทั่วถึงทั้งลาน แล้วก็ Wi-Fi แรงด้วยค่ะ เยี่ยม เยี่ยม สายซีรีส์อย่างปูชอบมาก Very good
กินบนเครื่องแค่นิดเดียว บ้านเราจะมีข้าวเดี๋ยวพ่อ
วัตถุดิบนะคะ ปูก็จะแพ็คมาจากบ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ซีน้ำแข็งมาค่ะ พอมาถึงเราก็จะได้ปรุงได้เลยนะคะ ก็จะเป็นผัดกะเพราค่ะ นี่เตรียมวัตถุดิบเตรียมซอสเตรียมอะไรมาหมดแล้ว ก็คือทำได้อย่างเลย ทำได้เลย ทำได้เลย มาค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องทำกับข้าว ตัวซอสอะค่ะ ปูใช้แบบสำเร็จรูปนะ มันเป็นของยี่ห้อ หมีปรุงมั้ง ถ้าปูจำไม่ผิดหมีปรุงนั่นแหละ เขาจะมีซอสผัดกะเพรา อันนี้ปูแบ่งมาจากที่บ้านนะคะ แล้วนี่แล้วปูก็มาเติม เนี่ยพริกกระเทียม เอาปูก็มาเติมพริกกระเทียมอีกทีนึง เพิ่มความเผ็ด แต่จริงๆแค่ตัวซอสอะมันก็โอเคนะกลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว อันนี้ปูราดซอส ผัดกะเพราไปแล้วนะคะ ก็กำลังรอให้สุกค่ะ กลิ่นแบบ ยั่วๆนี่คือถ้ามีใครตั้งเต็นท์อยู่ข้างๆเนี่ยด่าปูละเพราะกลิ่นมันแบบ โหยหวนมาก มีจามอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ปูทำเป็นผัดกะเพรากุ้งแล้วก็มีไก่สับนะคะ อร่อยเข้มข้นอยู่ โอเค มาค่ะมากินข้าวกัน อยู่ๆบางวันก็มาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ เยอะมากตอนที่เราไม่ทำอาหารน่ะ มันก็ไม่มีนะแต่พอเราทำอาหารปุ๊บเหมือนเขารู้อะค่ะแห่กันมาทันทีเลย สุดยอด หลังจากทานข้าวกลางวันอิ่มนะคะ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ ปูก็ไปเดินดูรอบๆลานเนี่ยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าไป เวลามันก็ผ่านไปเร็วนะคะ แป๊บๆเย็นอีกแล้ว ถึงเวลามื้อเย็นอีกแล้วค่ะ ของเก่ายังย่อยไม่หมดเลย
ก็บอกว่าหายตัวไป
คุณก่อคดีไม่สำเร็จ ไม่ได้เกิดความเสียหายมากนะ หากคุณให้ความช่วยเหลืออันเกิดประโยชน์ เราจะพิจารณา
พิจารณาอะไร คุณว่ามาสิ ความช่วยเหลืออันเกิดประโยชน์คืออะไร
ตัวอย่างเช่น ให้หลิงเป่า
หลักๆก็คือเวลาว่างขึ้นมาก็จะรู้สึก เหงา แล้วก็
นาฬิกาคุณกี่โมงแล้ว
เวลาของผม 6:10
6:10พูดมา
ระหว่างที่ทำชาบูไปนะคะ ก็ดูซีรีส์ไปด้วยค่ะ แหม Wi-Fi ที่นี่เขาแรงปรี๊ดแรงปรี๊ด แหม สายซีรีส์อย่างเราจะพลาดได้ยังไงอะคะ
อย่าคิดว่าลาลาบาลู
มาจากไหนเนี่ย มาหาเฉยเลย
เป็นผู้หญิงไม่ควรอยู่โดยปราศจากคู่คิด ปราศจากพ่อผู้เตียนคนเล็ก
มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ปลอกคอก็ไม่ม
เจ้าคงลืมไปีแล้วกระมังว่าดิฉันกล่าวลามาแล้วสองครั้ง
แต่ดูจากหุ่นแล้วอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะเราอะ
หากมีครั้งที่สาม
น่ารักมาให้เกาคาง
โบราณเขาจะเรียกดิฉันว่าอย่างไร
ตรงนี้ที่ปูนั่งอะค่ะ ก็จะเป็นคลองที่อยู่หน้าลานกางเต็นท์ค่ะ จะเป็น ลำคลอง ที่มีน้ำมาจากเขาใหญ่ แล้วก็จะผ่านตรงบริเวณลานกางเต็นท์ลุงไก่แคมปิ้งเลยนะคะ ช่วงที่ปูมามีน้ำค่ะ ก็เล่นได้อยู่นะ น้ำเย็นดีนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีไฮไลท์อยู่นิดนึง ก็คือตรงนู้นตรงที่จะเป็นชิงช้าตรงนั้นนะคะ ปูเห็นว่าใครๆเวลาที่เขามากันนะเขาจะต้องไปนั่งเล่นชิงช้ากันตรงนั้นค่ะ คลองที่นี่ก็จะเป็นแบบ น้ำไม่ลึกมากอะค่ะ ก็แบบประมาณแค่ขาเราอะไรประมาณอย่างเงี้ย เวลาเล่นเราก็ต้องนั่งลงไปแช่ ซึ่งเราก็มันก็จะมีน้ำผ่านไหลมาตลอดเวลาค่ะ ก็โอเคดีนะ ปูว่ามันก็แบบ ดีแบบให้อีกฟีลหนึ่งดีอะ แล้วก็น้ำสะอาดดีค่ะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แต่ปูยังไม่เห็นปลานะ เอาจริงๆ แต่ก็เป็นน้ำที่ ไหลตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่น้ำนิ่ง แต่น้ำเย็นอยู่ แล้วก็ใสมากด้วย ทุกคนคะก่อนกลับกันวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปลานกันค่ะ สั้นๆเหมือนเคยนะคะ ตอนนี้ปูอยู่ที่ลุงไก่แคมปิ้งค่ะตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่จะเป็นลานกางเต็นท์ที่ติดริมน้ำนะคะ จะมีคลองน้ำตกไหลผ่านค่ะ น้ำนี้ก็มาจากเขาใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำเย็นจะเป็นคลองตื้นๆนะคะ ไม่ลึกมากแล้วก็จะมีพวกแก่งหินมีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือแบบเล่นน้ำได้อ่ะโอเค ทีนี้ค่าเข้านะคะจะอยู่ที่คนละ200 บาทค่ะ อันนี้ปูได้ทำการจองมาก่อนจากทางเพจนะคะเราก็ชำระค่าบริการเต็มจำนวนแล้วเราก็ เข้ามาที่ลานค่ะ walk in ได้ไหมปูไม่แน่ใจแต่ก็คงจะได้แหละอ่ะ นะคะ ทีนี้พอมาถึงลานแล้วเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะเราก็กางเต็นท์ค่ะ พื้นที่กางเต็นท์นะคะ ก็ จะมีหลายโซนนะคะ ปูเห็นก็เขียนป้ายไว้โซน A B C D นะคะ ทีนี้ ปูว่าโซนที่ร่มที่สุด แล้วก็ร่มทั้งวันเลยนะคะ ที่ปูเห็นก็คือโซน D Dog ค่ะ โซน D Dog เนี่ยจะไม่ติดน้ำนะ แต่จะเป็นลานหญ้าแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เลย โซนเนี้ยปูว่าจะเป็นโซนที่ร่มทั้งวัน แต่ว่ามันจะไม่ติดน้ำนะ แต่เราก็สามารถที่จะเดินมาตรงแก่งน้ำได้ ที่นี่ก็มีส้มโอด้วยนะ อารมณ์ feel แบบว่าเรากางเต็นท์ใต้ส้มโออะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่ะตอนที่ปูมาก็มีส้มโออยู่นะ เห็นมีออกลูกอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าใช่ฤดูของมันหรือยัง อ่ะต่อ พอกางโซนริมน้ำใช่ไหมคะ มันก็จะมีสนามหญ้าแล้วก็จะติดกับริมน้ำด้วยค่ะ ก็คือแบบกางปุ๊บก็กระโดดเล่นน้ำอะไรได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำปูว่าชายหญิงน่าจะเหมือนกันนะ ห้องน้ำหญิงฝั่งที่ปูอยู่นี่นะคะ จะมีห้องน้ำอยู่3ห้องฟังดีๆนะ1ห้องจะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวแล้วก็มีน้ำอุ่นนะคะ ห้องที่2ก็จะเป็น ห้องน้ำที่มี สุขาด้วยก็คือมีสุขาแล้วก็จะมีที่อาบน้ำส่วนห้องสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องที่มีสุขาอย่างเดียว สุขาที่นี่เป็นแบบชักโครกนะคะ ห้องน้ำสะอาดแล้วก็มีในส่วนของอ่างล้างมือกระจกที่นี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วยเลิศ ปูว่าในส่วนของห้องน้ำชายก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะคะ อันนี้ไม่ได้เข้าไปดูนะแต่เดาเอาแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นโซนนี้แหละ เพราะว่าที่เนี่ยเขาแยกห้องน้ำชายหญิงชัดเจนนะคะ อยู่คนละฝั่งกัน ทำอาหารได้ไหมทำอาหารหน้าเต็นท์ได้นะคะนำสัตว์เลี้ยงมาได้ แล้วก็ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ปูใช้ค่ายสีฟ้ามันจะอ่อนแออยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่า มันก็ขึ้น 3G นะ แต่ปูก็ไม่รู้ว่ามันโทรติดหรือเปล่านะคะ แต่ที่เนี่ยเขามี Wi-Fi ให้ Wi-Fi จะครอบคุณ <laughs> ไม่ใช่ครอบคุณ ครอบคลุมทั่วทั้งลานเลย แล้วก็ตามต้นไม้เนี่ยเขาจะเขียนบอกเลยว่า Wi-Fi เนี่ยนะคะ ตัวไหนบ้างรหัสอะไรคือแบบไม่ต้องมาคอยถามกันเลย อันนี้คือเลิศบริการขายอาหารนะคะ แต่ปูเห็นเขามี ป้ายร้านอาหารด้านนอกคงจะ third party กันนะคะ แล้วก็ ให้เราโทรสั่งแล้วเดี๋ยวทางร้านอ่ะเขาก็จะวิ่งมาส่งให้เราเองถึงที่ลานกางเต็นท์ปูว่ามันก็สะดวกสบายนี่นะแล้วปูก็เห็นแถวๆชะอมเนี่ยค่ะหลายหลายลานกางเต็นท์เลยทำแบบนี้ปูว่าเฮ้ยมันโอเคดีนะ คือทางลานนะไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเรื่องการเตรียมวัสดุนู่นนี่นั่นสำหรับการทำอาหาร ลูกค้าจะมีมากน้อยยังไง ไม่ต้องกักตุนวัสดุเลยทางร้านเนี่ยจัดการรับหน้าที่นี้ไปแล้วก็วิ่งมาส่งอาหารให้เฮ้ยปูว่ามันก็โอเคนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่น้ำแข็งฟรีค่ะ เลิศแต่เราก็ตักให้เราพอใช้นะคะ เพราะว่า เราก็ต้องเผื่อแผ่ถึงคนอื่นด้วย ก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ จุดต่อไฟมันจะอยู่ ริมริมลาน นึกออกไหมอ่ะสมมติเป็นลานกางเต็นท์นะคะจะ มีฝั่งที่ติดน้ำด้านหน้าติดน้ำกับฝั่งที่ติดถนนใช่ไหมคะ จุดต่อไฟเนี่ยมันจะอยู่กับ ตรงถนน ถ้าใครกางริมน้ำ ถ้าเอาสายมาไม่ยาวพอ สายไฟไม่ถึง ปูเอามา20 เมตรนี่แบบ เกือบไม่ถึงอ่ะ แต่ปูก็เลือกจุดที่ ต่อสายไฟใกล้ๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ที่ปูดูแล้วว่า ตรงที่โซนริมน้ำอ่ะ ถามว่ามันมีจุดต่อไฟไปถึงไหมมันก็มีแต่ว่าคุณต้องหาสายไฟยาวๆมาเลยนะ ซึ่งยาวของปูเนี่ยปูว่าน่าจะมากกว่า25 เมตรอ่ะ เพราะดูทรงแล้วอ่ะอ๋อแล้วก็ ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวจุดล้างจาน จุดล้างจานนี่มีให้ เป็นระยะระยะทั่วลานเลยนะคะ ก็คือว่าจะเป็นอยู่ขอบขอบลานนะคะ ก็คือเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็จะมีถังขยะให้ควบคู่กันไปเลยค่ะ จะเป็นแบบ outdoor ก็คือแบบอยู่ตรงโซนไหนก็สามารถล้างจานได้มีอยู่ 4-5 จุดเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามปูด้วยนะคะ gopuu ค่ะ gopuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ และฝากทุกช่องทางของปูด้วยนะคะ ในโลกโซเชียลค่ะ Facebook Instagram YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปูด้วย แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเรามาดูกันค่ะว่าปูจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหน หรือว่าพาไปทำอะไร พาไปกินอะไร หรือพาไปเที่ยวที่ไหน อยากรู้ไหมอยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งกิ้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 งให้มันแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ